สักคิ้วที่ไหน สวย ปังและปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ หลายคนนะคะ ป่วยนะคะ แต่ว่าก็อยากสวยเนาะ วันนี้นะคะ สวยสู้โรค อี พี สอง นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะ อยากสักคิ้วใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าป่วยอยู่เนาะ หรือว่าไม่สบายก็กลัวความปลอดภัยเกี่ยวกับมาจะมาทำให้ร่างกายเรา แทนที่จะสวยนะคะ ก็อาจจะได้รับผลเสียนะคะ หรือไม่มั่นใจนะคะ อันนี้วันนี้ฝนนะคะจะมาแนะนำนะคะ สักคิ้วที่ไหนสวยนะคะ ปังแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ฝนขอแนะนำนี้เลยนะคะ Concept Eyebrow นะคะ อันนี้รับรองผลเลยนะคะ เพราะฝนไปทำมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้สักมาแล้วนะคะ สวยนะคะ อ่า อันนี้คือเป็นที่พอใจ คือแล้วแต่เราเขาจะมีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ ก็คือของฝนเนี่ยเป็นแบบ microblading นะคะ อ่า ก็คือแบบเป็นธรรมชาติ เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ อ่า นะคะ ก็ รู้สึกว่าโอเคนะคะ ปลอดภัย เพราะฝนน่ะ ขนาดว่าฝนป่วยเป็นไตวายเรื้อรังนะคะ แล้วก็ต้องรับการฟอกไตนะคะ แล้วก็เป็น เอส แอล อี มา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ อ่า ก็คือปลอดภัยแน่นอน ผลทำมาแล้ว ตอนนี้ได้ ทำเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลานะคะ อ่า ก็ จะสองเดือนแล้วนะคะ อ่า ถือว่า ได้ผลเป็นที่พอใจนะคะ ขึ้นอยู่กับเรานะคะ เราจะ เขาจะมีแบบให้เราเลือกนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์นะคะ เขาก็มีให้เราเลือกตามช่างนะคะ อ่า ว่าเราจะเอาช่างแบบไหนนะคะ อ่า อย่างของฝนเนี่ยราคา สามพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าเป็นอาจารย์อีกคน ถ้าเป็นอาจารย์โดยเฉพาะเนี่ย ที่เป็นอาจารย์นุกนะคะ ก็จะ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ แต่ของฝนอ่ะ ก็เอาอาจารย์หนุ่ยนะคะ ก็ถือว่า ได้ผลนะคะ โอเคนะคะ พอใจนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นแบบ ทำให้เรา มีอันตรายกับตัวเรานะคะ เพราะว่า ถือว่าฝนทำได้นะ ทุกคนทั้งคนปกติหรือว่าคนป่วยนะคะ รับประกันในฝนในความปลอดภัยได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าฝนไปทำมาแล้วนะคะ อ่า ไม่ ไม่เจ็บเลยนะคะ หลายคนที่กังวลว่าจะเจ็บ อันนี้ไม่เจ็บเลยนะคะ อ่า สะอาดนะคะ แล้วก็มีเขาก็จะฉีดยาชาให้เราก่อนนะคะ ไม่รู้สึกเลยนะคะ มดกัดยังเจ็บกว่านะคะ อันนี้ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ถือว่า อ่ ปลอดภัยนะคะ confirm นะคะในความปลอดภัยและความสวยโอเคนะคะปลอดสวยนะคะ ตามที่เราชอบเลยออกเขาก็จะออกแบบให้เราก่อนนะคะไม่ได้ว่าจะจะทำไปเลยนะคะเขาจะออกแบบให้เราว่าเราโอเคไหมเขาก็จะเขียนโครงร่างให้เราแล้วก็เราดูว่าโอเคไหมนะคะอันนี้ของฝนเป็นแบบ microblading นะคะก็จะเป็นแบบเน้นธรรมชาตินะคะใครที่ชอบการแต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าจัดๆเนี่ย ก็ น่าจะเป็นการแบบ ombre นะคะหรือการใช้เครื่องสักถ้าใช้เครื่องสักเนี่ยสามารถโดนน้ำได้เลยนะคะแต่อย่างของฝนเนี่ย งดการโดนน้ำเจ็ดวันนะคะคือ microblading นะคะเป็นแบบธรรมชาตินะคะเป็นแบบคนธรรมชาตินะคะ อ่าอันนี้เขามีสามแบบนะคะอันนี้ลองดูนะคะแล้วก็ใครสนใจก็ลองทักไปนะคะ ที่เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะคะ Facebook Concept Eyebrow นะคะก็ สนใจก็ลองไปดูกันนะคะ รับรองผลรับรองความปลอดภัยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะดีมากและได้ผลเป็นที่พอใจนะคะสำหรับคนที่กังวลคนป่วยนะคะ โดยเฉพาะคนป่วยเนี่ยกังวลก็ถือว่าโอเคนะคะ ผล confirm ได้เลยนะคะอันนี้ อยากจะแนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะลองไป คนที่กำลังอยากจะสักคิ้วเนาะก็ลองลองดูนะคะอันนี้ confirm นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็มี สวยสู้โรคนะคะ Ep สองมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ